เย้
คิดว่าทำแบบนี้จะด่าข้าได้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ทักษะวิญญาณที่สี่ค่ายกลหนามย่าเงินคำ
แพ้จนได้ท่านี้ทำให้มึนหัวชะมัดเลย โอ้โอ้
ทักษะวิญญาณที่ห้าออกราชาเงินครับ
เซียวเทียนโรหัง
สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า
เขาใกล้สะสมพลังเสร็จแล้ว เฮ้ยอย่า
สาม
เร็วขึ้นกว่าเดิม
ถังซาน เขาพัฒนาท่านี้มานานแล้วตอนนี้เรียกว่าหมาป่าอสูรพายุสลาตันบันห้าสิบสี่ลูกโซ่
พี่ซาน ฮะ ฮะ
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ฮะท่าบันตีคู่เหมือนถูกผนึกเอาไว้เลย
เคลื่อนที่พริบตา
ฮะครั้งนี้ข้าจะแพ้ไม่ได้
เซียวเทียน
ยังจะสู้ต่ออีกไหม